เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผมตั้มดีซีนะวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเพจของผมนั่นเองนะฮะ โอเควันนี้จะมาจัดกิจกรรมอีกเช่นเคยนะฮะโอเค <coughs> ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะโอเค มา เดี๋ยวเชี่ยนี่อะไรวะ โอ้ไม่มีอะไรโอเคนะวันนี้จะมา แจก intro นะผม intro ประมาณ3หรือ5ดี3แล้วกันนะฮะแจก intro ฟรี3คนเอ้ย5เลยดีกว่า มาครับ เปลี่ยนเป็น5คน5คนนะผม นี่แจก Banner intro ฟรี5คนโอเค กติกานะผมให้กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งนะที่ช่อง TDC Livesteam ก็คือช่องนี้นั่นเองนะ กดไลค์นะช่องนี้กดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะฮะเพื่อเวลา live stream จะได้รู้ว่าประกาศสดนะฮะโอเคครับผมต่อไป ก็ให้ลิงก์ไปตรงนี้นะครับผม2ครับกดไลค์นะแล้วกดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์ เป็นสาธารณะนะฮะ <coughs> ถ้าทำเสร็จให้คอมเมนต์ว่าอยากได้อะไร Banner intro อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะอย่างใดอย่างหนึ่งเช่น คุณจะพิมพ์อยากได้ โอ้เดี๋ยวที่นี่บัง อยากได้ Banner นี้แล้วก็กด อันนี้ไปแค่นี้อยากได้ Banner นะผม หรือถ้าอย่างหนึ่งก็ อยากได้ intro ของที่แจกก็เป็น Banner text 3D นะฮะราคา100 บาทนะครับผมก็แจกให้เลยฟรีโอเคครับผมต่อไป ประกาศสดทางไลฟ์ ประกาศ ผลทางไลฟ์สดช่องนี้เองนะผมช่องนี้ ปิดกิจกรรมวันที่6นะครับผม6 เดือน 1วันที่6นะอีกไม่นาน วันนี้ที่2ของรางวัลนะครับผมก็จะเป็นตามที่คอมเมนต์ไว้เลยฮะอย่างเช่นคุณคอมเมนต์อยากได้ Banner เงี้ยก็จะได้ Banner ก็จะมีรายชื่ออยู่ในลูกค้านะก็สามารถเปลี่ยนรางวัลได้เช่นเอ้ย Banner ขี้เกียจเอาแล้วก็เอา intro แทนก็ได้นะครับผม โอเค ก็สำหรับ part นี้สำหรับคลิปนี้นะผมไว้เจอในคลิปหน้าฮะ ไว้เจอกันในสปี ไว้เจอกันนะครับในช่องนี้นะ live stream สดก็อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะแล้วอย่าลืมกดติดตามที่ช่อง channel หลักด้วยนะครับ channel TDC Gamer TV นะฮะในช่องนี้เลย นะครับผมโอเคไปเจอในคลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับบ๊ายบาย